องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมกับมูลนิธิกาญจนบารมี จัดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรม ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2565 วันที่ 3 สิงหาคม 2566 ดร.วุฒิพงศ์ สิริสถิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ แมมโมแกรม ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาค ทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2565 ในระหว่างวันที่ 3 ถึง 4 สิงหาคม 2566 ณ ที่ว่าการอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ดร.วุฒิพงศ์ สิริสถิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวว่า จากข้อมูลสถาบันมะเร็งแห่งชาติ พบว่าปัจจุบันมะเร็งเต้านมเป็นสาเหตุการป่วยและตายอันดับต้นๆของสตรีไทย ในแต่ละปีพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ประมาณ 22,158 คน และเสียชีวิตประมาณ 8,200 คน หรือทุก1 ชั่วโมง จะพบว่าสตรีไทยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านม1ราย และมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมาพบแพทย์ช้า จึงมักจะลุกลามและแพร่กระจายไปแล้ว จังหวัดหนองบัวลำภูมีแนวโน้มอัตราป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมในจังหวัดเพิ่มขึ้นทุกปี องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเฝ้าระวัง และตรวจคัดกรองค้นหาผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะเริ่มแรก จึงได้ร่วมกับมูลนิธิกาญจนบารมี จัดกิจกรรมโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส ในโอกาสมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมพรรษา 70 พรรษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักถึงการตรวจเต้านมด้วยตนเองอย่างถูกต้อง สามารถค้นหามะเร็งในระยะเริ่มแรกได้ ลดความรุนแรงและอัตราการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านม และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มผู้นำสตรีได้ตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม เป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ และสร้างความเข้าใจถึงความสำคัญของการตรวจเต้านมด้วยตนเองแก่สตรีทุกคน